Can I have this kiss forever and be free? Just as long as you breathe with me. I can hold on to your soul, don't you leave. Just as long as you stay with me. Stay with me, stay with me. Stay with me, just stay with me. Just as long as you stay with me. Just as long as you stay with me. Can I have this kiss forever and be free? Just as long as you breathe with me. I can hold on to your soul, don't you leave. Just as long as you stay with me. Stay with me, stay with me. Stay with me, just stay with me.
เฮ้ย เฮ้ย โดนไปแล้ว
Do you remember last year, last year? The way we used Touch. And are you thinking about me? Do you miss me so much? I think back to who I was. I don't recognize those days. And I'm still thinking about you and how I miss you so much. You're like a summer wave that I can't take. You're like a summer wave I can't escape. And I wanna go back to those days. You're like a summer wave that I can't take. You're like a summer wave that I can't take. You're like a summer wave I can't escape. And I wanna go back to those days. You're like a summer wave that I can't take.
DJ ไปซื้อมาจากไหน มึงไปซื้อนี่มาใช่ไหมมึงเลยเสี่ยงเนี่ย
เดือนค่ะ
Thank you นะอีอ้วนคิดถึงนะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะสนุกต่อเออสนุกเผื่อแล้วก็กินหมูกระทะเผื่อนะ
Welcome to
โอเค ขอเสียงหน่อย รู้เรื่องไหมทุกคน เกินแม่นไปมาก
ไม่เหมือนแม่นั่นแหละ
ได้อันนี้หอมได้
หอมลูกหลอม
สองมาตรฐาน
มึงต้องพิจารณาตัวเองนะ
เดี๋ยว แม่ หนูช็อตเลย เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ทางนี้ต้องหอมทางนี้ใหม่เอาใหม่ โอเคโอเค หนึ่งสองสาม อ้าวสองที ชอบมากไหมคะ
พี่มอนมันเหมือนไปซื้อมาด้วยกันเลยว่ะสิ
นัดกันปะเนี่ย
ไม่ได้นัดกันทำไม
ลูกกูลูกกู ไอ้นี่มันยังไงกิ้งกือเหรอ หรือไส้เดือน ย่อเลยย่อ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 เดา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 
พอตาบายุความตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย
แกงไข่ปิ้นมึงเห็นไหมผู้ดีเขาเล่นกันยังไง
เก้าอี้ไม่มีกระดิก
ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ
เอา ทำไมมันดูนิ่งๆแบบทำไมมันนิ่งๆ เดี๋ยว
เกรงใจ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีใครกด slow motion แบบฟลออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็
ทำไมทุกอย่างมันดูแบบนิ่งๆมีมารยาทมากนะคะ
เดี๋ยว
สงบเสงี่ยมมีมารยาท
เดี๋ยว พอไล่ออกยกกลุ่มเลย ไม่เล่นแล้วออกไป ดูที่จะเปรี้ยวขนาดไหน
คุณหน่อยพักคุณปังใส่ไม่ได้
ป้าปุ้ยใส่ไม่ได้
นี่มานี่มา
ป้าปุ้ย ขนาดยางยืดแล้วก็ยังยืด
ค่ะค่ะใส่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราต้อง เดิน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 เฮ้ย เดี๋ยว
มีคนหายไปคนนึงหนีไปอยู่บนนู้น มีคนหายไปคนนึง
เกิดว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไป
ว่ามันไม่ดีไม่งาม
ไปไป
ก็เลยแก้โก ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้ว อยากบอกจังเลยถึงว่าไม่
เอาออกห่างเก้าอี้ด้วยออกห่างเก้าอี้ด้วยออกห่างเก้าอี้
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลัง
แล้วก็ปีจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกูอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู จับมาโพ อยากโดนช็อตแกงว่ะ จับมาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ฮะ มัวแต่เต้นน่ะ
ไปไปไป
เต้นเยอะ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 
ไฟนะไอ้จึงได้ว่า ผมจังสี
อ่ะ3,000 3,000หารกัน3,000หาร อ่ะ ครบอย่าง
แล้วน้องแกเนี่ย
ที่แสนดี อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปจับของขวัญ
ขอดูหน่อย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ไม่เลียว
อะไรอ่ะ
ข้างป้าหน่อยดีกว่า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวยอมต่อไปนี้ห้ามแอบเล่นเกมก่อน
ยืนดีๆยืน
อะไร
รู้ด้วยเลย
เฮ้ย
อะไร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 
อะไรอ่ะ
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 ชิปเกม
ชิปหายอ๋อไม่ใช่ชิปเกม
ชิป
อ๋อชิปเกมฟังผิด
บอกว่าไม่ให้เล่นเกมเลย ที่บอกว่าไม่ให้เล่นเกมอ๋อให้เล่นเกม
ดีใจไหม เอาจ่อจุบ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 แม่กัน กอดกอดกอดแม่หน่อยโอ้
เพชร
อยู่ อ๋อโอเค เดี๋ยวรอน้องเพชรรอน้องเพชร
แน่นน่ะไง
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเดิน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  เต้นด้วยเต้นด้วยอย่าเดินเฉยเต้นด้วย มาทีหลังกลับก่อน
อะไรวะรอตั้งนาน
ไม่ ตัวใหญ่ลงช้ามา ไปพักผ่อน ไอ้โด้ไอ้โด้ท่าเยอะไอ้โด้
ไอ้ด้วย ยังเก็บไม่พอ ยกหน่อยยกหน่อย
ไม่ต้องหยุดนะคะเพราะเด็กๆไม่เต้นกันค่ะ
เฮ้ย เราจะไม่หยุดถ้าเด็กไม่เต้น
เปิดอยู่อย่างนี้แหละ ทำไม่เต้นไม่ต้องหยุด
ไม่เต้นไม่เต้นไม่หยุดไม่เต้นไม่หยุด เฮ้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  เฮ้ เฮ้
อุ้ยเล็บ
พี่นายไวเหมือนลิงเลย
ตัวจี๊ดแน่นอนจริง เฮ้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 อ้าวโอ้ ยไอ้จี๊ดไม่เผลอเลยจี๊ด แน่นอนจริง
แม่
โอ้โห ไวปานจามนิก เฮ้เฮ้
<laughs>
ต้นเอามา มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวดูน้องเขาเลย
ไม่เต้นไม่เอาไม่หยุด
ไม่เต้นไม่หยุดไม่เต้นไม่หยุด ไม่เต้นไม่หยุดไม่เต้นไม่หยุด เฮ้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  เฮ้
พี่นายอย่ายอมพี่นายอย่ายอม
ยังยังยัง เดิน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 ยังยังเดิน เดิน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 ยังยังเดิน
เฮ้ย
เอาเดินเดิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยน้องเฮ้ยน้อง
อ๋อตัวจี๊ดไม่ทันนะตัวจี๊ดโอเค
โอ้โห
อ่า
เลย
โอเค เดี๋ยวเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
เชื่อมแรงเจกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกท่านที่อยู่ด้านหลังนะครับร่วมสนุกด้วยกันด้านหน้าเวทีนะครับ ครับผม
ตอนนี้คุณดูเวียนหัว
ไปดีใจกันหน่อยนะไปเฮ้ยน้องไม่ต้องเสียใจไว้ ปั๊บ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 
เดิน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 
โดนไปสองสามที
เฮ้ย
สิบสามทีสิบโคตี
เดินเดินเฮ้ย
มันช่างถูกใจ
เอาแม่ลูกก็ปุ้ยขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยนี่เติมเกมนะเว้ย
โอเค
โอ้โหเราแพ้ยังสมเกียรติด้วยโอ้โห
พี่เบลค่ะ เอาเต้นออกมาด้วยค่ะเฮ้เฮ้
ขอดูอีกรอบเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
มันหัวอยากนอน
พี่เป้ดำกามค้าง shutdown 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 แบบอยู่ดีๆกดปุ่ม home ปุ๊บออกมา
น่าจะเดี๋ยว
กด restart
หลับไปเลย
หลับ
หลับไปเลย
รางวัลต่อไปนะคะ 1,000 บาท
แล้วก็หายไปเลยเรียบร้อย